ผมขอสั้นๆอีกนิดนึงเถอะ
ครับ
ตกลงผมยังต้องมาตีความที่ท่านนายกออกแถลงการจากสิงคโปร์คุณสิริพงษ์ไปด้วยนี่
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องไม่ต้องตีความแล้วครับพี่ยุทธคือคือท่านนายกเนี่ยพูดวันก่อนหน้านั้นที่ผมไปออกรายการคุณเฟิร์นเนาะ
เออ อ่าคุณเฟิร์นใช่ใช่
แล้วแล้วผมก็บอกว่าท่านนายกบอกว่าถ้าจะอภิปรายทางการเมือง นะครับท่านก็จะยุบสภา
อืม
นะครับอันนี้อันนี้คือที่ท่านพูดตอนนู้น
อืม
ที่ท่านออกแถลงการมาเนี่ยท่านอธิบายความหมายของสิ่งที่ท่านพูดว่าถ้าอภิปรายทางการเมืองซึ่งซึ่งเหมือนกับที่ผมพูดกับคุณเฟิร์นวันนั้นเลย
อืม
ค่ะ
ว่าเราเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย เรารวมเสียงไม่ได้หรอก
อืม
นะครับแต่ถ้าท่านจะถ้าท่านท่านจะอภิปรายอ่ะเรายินดีชี้แจงอันนี้คือที่ท่านนายกขยายความขึ้นมาเพิ่มในข้อหกครับ ก็คือก็คือจะอภิปรายก็อภิปรายไม่เป็นไร
มันต่างกันอย่างอภิปรายทางการเมืองกับอภิปรายเพื่อแก้ปัญหามันก็ถ้ามันเป็นญัตติซักฟอกมันก็ค่าเท่ากันน่ะตกลงจะยุบสภาหนีไหม
จริงๆมันมีสองญัตตินะครับ จริงๆมันมีสองญัตติมันมีมันมีอภิปรายเพื่อให้ข้อเสนอแนะ
อ่ะมันมีหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าสอง เออ
นะครับกับอภิปรายเพื่อลงมติ
ใช่
นะครับอันนี้ท่านนายกพูดถึงทั้งสองกรณีเลยแต่ถ้าดูจากข้อหกก็จะท่านนายกก็บอกแล้วว่าพร้อมชี้แจงไม่มียุบสภาครับ
อืม อืม อ่ะตกลงถึงยื่นก็ไม่ยุบถูกไหม
ถึงยื่นก็ไม่ยุบครับ
ยื่นนี่คือให้ลงมติเลย ถึงยื่นก็ไม่ยุบ
ยื่นให้ลงมติก็ไม่ยุบครับ
อ่า อ่าแต่
ไม่ยุบครับ
ไม่ยุบแน่นอนนะผมเชื่อทางโฆษกนะ
ไม่ยุบครับ
เพราะวันนั้นก็ยังงงๆอยู่นะคุณภราดรมาทางหนึ่งท่านโฆษกมาทางหนึ่งนะ
ครับผม คุณภราดรคุณภราดรพูดก่อนท่านนายกแถลงการนะครับ
<laughs> ใช่ใช่
คุณคุณนายคุณภราดรพูดก่อนท่านนายกแถลงการครับ
เออ เออ เออเออแล้วทำไมถึงต้องแถลงการถึงอยู่สิงคโปร์ต้องแถลงการส่งมามันมีเหตุเร่งด่วนอะไร
ท่านนายก ครับ ก็คืออยากจะให้สิ้นความอยากจะให้สิ้นความคือคือ เวลาท่านนายกพูดอ่ะ
อืม
คือท่านนายกเนี่ยเป็นคนที่เวลาสื่อถามท่านนายกก็จะพยายามตอบสื่อให้ได้มากที่สุด
อืม
ทีเนี้ยประเด็นคือเวลาท่านนายกเจอคำถามบางคำถามอ่ะ
อืม
แล้วท่านนายกก็จะตอบไปตามคำถาม
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะนำไปสู่ความอะไรแบบแบบเนี่ยแบบเหมือนกับว่าที่ท่านบอกว่าถ้าประเด็นอภิปรายทางการเมือง ก็ไม่รู้นะอาจจะไม่อภิปรายพอพอไปพูดแบบเนี้ยมันก็กลายเป็นแตกประเด็นอะไรบักไป ซึ่งแต่ในความเป็นจริงคือไม่ว่าจะอภิปรายแบบไหนท่านนายกก็พร้อมตอบครับ
เออคือวันนั้นท่านหลุดออกมาว่าถ้ายุบก่อนสักเดือนหนึ่งก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกนั่นแหละคนบอกชิงยุบแน่
ครับ ครับเพราะวันนั้นเนี่ยท่านนายกอยู่บนเวทีท่านนายกก็บอกว่ายุบสามสิบเอ็ดมกรา
อืมอืม
ค่ะ
ไม่เกินนี้แต่พอลงมาก็มาโดยคำถามท่านนายกก็เลยพูดแหย่ไปอย่างนั้นนะครับ
อืม
อ๋อ
โอ้แย่ไปอย่างนี้มันงงไปหมดนะคุณสิริพงษ์ตกลงไหม
ครับ ครับวันนี้ออกแถลงการแล้วครับ
<laughs> ออกแถลงการ
ออกแถลงการแล้วครับออกแถลงการแล้วครับตามเอ็ม
เออ เออ
โอ เอ ครับ
อืมแต่รู้สึกยังไงที่รองหัวหน้าพรรคประชาชนก็บอก
ครับ
รัฐบาลนายกอนุทินยังไม่มีอะไรร้ายแรงถึงขั้นที่จะซักฟอก
ก็ ก็ผมคือในความเป็นจริงคือนี่ท่านนายกเนี่ยเพิ่งทำงานมาเดือนนิดๆเอง นะครับทำทำงานมาเดือนนิดๆเอง
อืมอืม
มันก็น่าจะเหมือนกันกับตอนที่อันนี้อันนี้จากในในในฐานะที่ผมเคยไปคุยกับคุยกับพรรคประชาชนนะครับ
อืมอืมอืม
คือตอนที่เราเป็นฝ่ายค้านตอนนั้นน่ะเราก็ไปชวน
อืม
เราก็ไปชวนซักฟอก
อืม
ท่านนายกท่านที่แล้วกรณีอังเคิล
อืม ใช่
นะครับเขาก็บอกว่าเขามันเพิ่งผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจมา
อืม
ไม่กี่เดือนเอง
อืม
ยังไม่มีข้อมูลพอที่จะซักฟอก
ครับ อืม
เหมือนกัน เหมือนกันอันนี้อันนั้นคือผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจมาสามเดือน
อืม อืม
อันนี้คือเพิ่งมาเป็นนายกเดือนเดียว
อืม อืมอ่าอ่าเพราะฉะนั้นจะขอบคุณเขาสักหน่อยไหม
ครับ ก็ก็เขาทำหน้าที่เขาก็
เนี่ย
ก็ต้องขอบคุณฝ่ายค้านทั้งสองพรรคแหละครับที่ช่วยกันทั้งตรวจสอบนะครับส่วนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นเป็นเป็นดุลพินิจของฝ่ายค้านเลย
อืม อ่าอ่า
ครับ
ได้ขอบคุณมากครับท่านโฆษกฮะ
ครับผมครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณครับ
ครับพี่ยุทธขอบคุณครับคุณเฟิร์นครับ
ะ ค่
อ่า
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไหนๆมาคุยกันนี่ไงอุ้ยโอยกันจูบปากกันแล้วเรื่องอะไร เรื่องอะไร <laughs> เออ
จากคำถามพี่ยุทธหรือเปล่าคะ
ไม่ก็บอกว่าจะขอบคุณเขาสักนิดหนึ่งไหม อ้าวไม่เชื่อฟังสิ หัวเราะอะไรเฟิร์น ฮะ เมื่อวานผมอ่านผมยัง คือวันศุกร์ที่คุณไหมมานั่งตรงนี้นะ
ค่ะ
คุณไหมก็ยังตอบในหลักการเดียวกันก็คือว่าถ้ามันถึงจุดที่ร้ายแรง ก่อให้เกิดความเสียหายวันหนึ่งก็ไม่รอ
ค่ะ
แม้จะกระทบกับรัฐธรรมนูญ มีเหตุจำเป็นก็ทำ
ก็จะอภิปราย
แต่ณขณะนี้เนี่ย ก็คือ อีกนิดนึง หมายถึงเดี๋ยวพอธันวา ก่อนเปิดสภาสมัยสามัญเดี๋ยวจะเปิดวิสามัญ
ค่ะ
เอาเข้ารัฐธรรมนูญวาระสอง แล้วพอเปิดสภาขึ้นมาสมัยสามัญ รอให้พ้นสิบห้าวันหลังจากวาระสองแล้วบวชวาระสามเสร็จ ยืดเลย
ค่ะ
อีกนิดหนึ่ง แต่ไอ้ที่ไปพูดเมื่อวานนี้ที่จุฬา
ใช่ค่ะ
มันมีคำซึ่งตอนนี้พาดหัวกันใหญ่เลย ก็เอาฟังดูก็ได้ฟังดู
ถ้ามันมีเรื่องร้ายแรงที่เราไม่สามารถให้ทำให้ให้รัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยที่เป็นแกนนำเนี่ย บริหารประเทศต่อไปได้อีกแม้แต่วันเดียวเนี่ยเราไม่ลังเลใจที่จะยื่นแน่นอนถึงแม้ว่าจะเท่ากับว่า เอ็ม โอ เอ เนี่ยมันก็จะสูญเปล่านะคะแต่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเรายังไม่ไม่ไม่พบนะคะ ข้อมูลที่คิดว่ามันร้ายแรงสุดๆจริงๆแต่ถ้าจะมีพรรคฝ่ายค้านนะคะที่มีเสียงรวมกันเกินหนึ่งในห้านะคะไปยื่นเนี่ยเราก็คงจะห้ามเขาไม่ได้ก็คงจะเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่าอย่างไรก็ตามในฐานะที่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันก็คงจะต้องมาคุยกันนะคะว่าจะยื่นเมื่อไหร่ยังไงค่ะ
เห็นไหม วันนี้คุณศึกสิทธิ์บอกเดี๋ยวสัปดาห์นี้
ค่ะ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทย คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคประชาชนกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิอ่ะ ตั้งแต่ไปที่งานของนิตยสารน่ะ ยังไม่กลับมาเลย จะคุยกันสัปดาห์นี้
เห็นว่าน่าจะไปสามสัปดาห์ค่ะพี่ยุทธ
อ๋อเหรอกลับหรือยัง สัปดาห์นี้กลับไหม
ค่ะ
อ่ะ พูดถึงคุณศิริกัญญาต่อเนื่องไปสักหน่อย พื้นที่ของเธอนี่ต่อเนื่องจริงๆวันนั้นก็คุยกันสองชั่วโมงกว่า
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ยังตอบหลายเรื่องเป็นต้นว่าประเด็นเรื่องกรณี คุณธรรมนัส พรรคประชาชนตรวจสอบอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นเป็นเรื่องคุณรังสิมันต์โรม คุณรักชนกศรีนอก คุณศิริกัญญาถูกถามว่านี่เป็นยุทธศาสตร์หรือเปล่า
ค่ะ
ของพรรคส้ม
ค่ะ
คุณศิริกัญญาก็ตอบว่า ในแง่ของฐานคะแนนเสียงเนี่ยพรรคกล้าธรรมกับพรรคประชาชนมันไม่ได้ทับซ้อนกันเลย คือมันคนละกลุ่มเลย อา จะใช้คำว่ายังไงนะ อาเป็นการตรวจสอบโดยไม่ได้หวังผลทางการเมืองยืนยันไหนฟังสิ
ที่เราพุ่งเป้าไปที่ร้อยเอกธรรมนัสในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลโดยปกตินะคะยังไม่ได้เริ่มที่จะเป็นยุทธศาสตร์ทางการเลือกตั้งเลยนะคะถ้าลองวิเคราะห์กันดีๆเนี่ยฐานเสียงที่จะเลือกพรรคกล้าธรรมเนี่ยกับฐานเสียงที่จะเลือกพรรคประชาชนอาจจะไม่ได้ทับซ้อนกันขนาดนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นกระบวนการตรวจสอบตามปกติที่ฝ่ายค้าน พึงกระทำนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการพุ่งเป้าเป็นพิเศษแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย โจทย์ใหญ่ของประเทศเนี่ยเราคิดว่าเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะดังนั้นเนี่ยรัฐมนตรีที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันเนี่ยก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากพรรคประชาชนในช่วงนี้เท่านั้นเองนะคะไม่ได้มี เจตนาที่จะเป็นเรื่องของเกมการเมืองเพื่อการเลือกตั้งเลยค่ะ
นี่ อ่ะยืนยันไม่ไม่มีประเด็นคือเมื่อวานนี้ตอนร้ายแรงนักข่าวก็ร้ายนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เอ่อ ถามคุณสิริกัญญาอะไรนะ อ่ะเรื่องทุนเทาสแกมเมอร์ที่คุณรังสิมันต์โรมคุณลักษณกตรวจสอบอยู่เนี่ยยังไม่ร้ายแรงพอ
ค่ะ นักข่าวถามแบบนี้เลยค่ะ
นั่นแหละเป็นที่มาที่บอกว่า
ค่ะ
อ่าอ่าพรรคต้องให้เวลาเขานะ ให้เวลามาอนุทินเพราะว่า อาที่ผ่านมา อาอนุทินก็ได้ดำเนินการตามแนวทางที่พรรคประชาชนได้เสนอ
ค่ะ
ก็ให้เวลารอดู
รอ รอ reaction
แม้ว่าจะช้าไป ที่ผ่านมาบางอย่างช้าไปแต่ขอรอดู
ค่ะ
reaction เป็นประเด็นพาดหัวหลายฉบับเลยเช้านี้ อ่ะอะไร ตอนนี้เหรอเปิดไปแล้ว เปิดไปยัง เอาเรื่องคุณอนุทินเหรอ
ก็ต้องรอเอ่อ reaction นะคะว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะมีการ ปฏิบัติอย่างไรต่อเรื่องนี้นะคะซึ่งเราก็ยังคงให้เวลาว่าจะแก้ไขยังไงต่อไปเราก็ยินดีรอนะคะรอรอว่าจะมีการกระทำอะไรเกิดขึ้นแต่ในส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็คิดว่า action ต่างๆในเรื่องของการที่จะแก้ไข call center scammer เนี่ยก็ตามมาเรื่อยๆตาม แนวทางที่ทางพรรคประชาชนได้นำเสนอกับกับพี่น้องประชาชนไปถึงแม้ว่าจะช้าไปหน่อยเราก็คงจะต้องกระทุ้งรัฐบาลต่อไปให้ให้แก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ให้กระจ่างแจ้งนะคะจริงๆแล้ว เเขาก็พยายามทำตามมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็คงจะมีจุด จุดสำคัญที่ถ้าข้ามจุดนี้ไปแล้วถ้ายังแก้ไม่ได้เนี่ยก็คงจะเป็นปัญหาแต่ว่าก็คงจะต้องให้เวลากับรัฐบาลในเรื่องนี้
คุณไหมเนี่ยเป็นคนที่เจอนักข่าวที่ไหนถามเธอก็ตอบ
ค่ะ
อารวมถึงประเด็นซึ่ง จริงๆตอนนี้สสกทมที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเอานักเรียนมัธยม มาเป็นผู้ช่วยสสก็ยังไม่เจอตัวเลย ถ้าฟังจากคุณไหมเนี่ยเห็นว่าไปต่างประเทศ
ไปต่างประเทศเลยยังไม่ได้คุยกันเลย
อ่ะ ฟังคุณไหมสิริกัญญาตอบเรื่องนี้สักหน่อยเมื่อวานนี้
ไม่ได้คุยเลยค่ะคิดว่าน่าจะยังไม่ได้กลับด้วยนะคะเนี่ยก็ก็ยังติดต่อกันไม่ได้นะคะก็ แต่ว่าเราก็คิดว่าอีกทางหนึ่งเนี่ยเราก็พยายามหาข้อมูลหลักฐานมาประกอบนะคะเพราะว่าเอกสารหลายๆชิ้นเนี่ยมันก็ยื่นต่อทางสภานะคะที่สภาเนี่ยก็มีน่าจะมีข้อมูลอยู่ในเรื่องของคุณสมบัติอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ในส่วนของเส้นทางการเงินเนี่ยก็คงจะต้องใช้ใช้อำนาจของกกต.หรือว่าอะไรก็ตามที่จะไปเรียกดูเส้นทางว่ามันเป็นไปตามนั้นจริงหรือเปล่าว่ามีการเอา เงินของผู้ช่วยสสไปไปเป็นจ่ายค่าสมาชิกให้กับให้กับประชาชนที่อยากสมัครเป็นสมาชิกพรรคจริงหรือเปล่าไอ้พวกนี้มันสามารถที่จะตรวจสอบกันได้อยู่แล้ว
อ่านี่ ก็ถือว่าเก็บตกกันเดี๋ยวตามกันดู